สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Master Coach NLP นะคะ ในศาสตร์การวิเคราะห์ลายมือทางด้านซ้ายมือของท่านผู้นี้นะคะ ลักษณะของนิ้วแยกจากกันแต่ละนิ้วห่างกัน เป็นคนไม่ยอมใคร ไม่ยอมเสียเปรียบ ต้องคอยถนอมน้ำใจ และระมัดระวังคำพูดสำหรับ ท่านท่านนี้นะคะ และ ทางด้าน ฝ่ามือซ้าย เริ่มจากเส้นชีวิตเลยนะคะ เส้นชีวิต ลงมาตรงนะคะลงมาชัดลึกนะแสดงว่ามีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็มีความสุข โอบอ้อมด้วยโอบล้อมเนินสุขนะคะ แล้วก็มีเส้น หลักทรัพย์ เส้นค้ำยันที่เนินเนปจูน เป็นคนที่มีสินทรัพย์ มีมรดก เส้นสมองค่ะ มาอยู่ตรง กลางฝ่ามือตรง ระหว่าง ที่ราบอังคารนะคะ ก็เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว มีความคิดที่ สร้างฐานะ เพราะว่าเส้นคู่ขนานกับเส้นใจนะคะ ลักษณะสังเกตตรงนี้นะคะ เส้นสมองกับเส้นใจขนานกัน ก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานทำการ แล้วก็เพื่อให้ได้ อนาคตให้บรรลุเป้าหมายของตนเองนะคะ แล้วก็เส้นใจไปหยุดระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ แล้วก็อยู่ที่เนินพระหัตถ์ ก็เป็นคนที่มีบุคคลยกย่อง เคารพเชื่อฟังเป็นผู้ใหญ่นะคะ และมีเส้นวาสนาค่ะ จากเนินจันทร์ ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เป็นรูป V Victory นะคะ เป็นรูป V Victory แสดงว่าเป็นบุคคลที่ มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงกันข้าม หรือมีงานที่เกี่ยวกับด้านการต่างประเทศ มีการค้าขายกับต่างประเทศนะคะ และสังเกตได้ว่า มือนะคะ มี สัญลักษณ์ Lucky M ลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะ Lucky M ก็คือเป็นคนที่มีสิทธิ์จับเงินล้าน มีสิทธิ์จับเงินล้าน แล้วก็มี เงินทองมากมายหลายล้านนะคะ มีมันนี่ไลน์ ก็แสดงว่าเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย แล้วก็เส้นการเงินดีนะคะ ชัดเจน มีการตกล่องก็ต้องเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะใช้หมด ไม่ก็ฝากธนาคารไว้นะคะ มาทางด้าน ขวามือนะคะ ทางด้านขวามือ เส้น ชีวิตลงมาโอบเนินสุขแบบนี้นะคะ เช่นชัดเจนนะคะ มีชีวิตที่ยืนยาว เส้นสมองค่ะ ปลายเส้นสมองเป็นรูปตัว A นะคะ เส้นสมองติดกับเส้นชีวิตก็เป็นคนที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ไม่ดื้อรั้นนะคะ ปลายเส้นสมองเป็นตัว A เป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดี ทันเหตุการณ์ คาดการณ์และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ เส้นใจค่ะ เส้นใจมาหยุดที่เนิน ระหว่างเนินพฤหัสกับเนินเสาร์นะคะ แล้วก็มีเส้น ขึ้นไป นะคะ ลักษณะนี้เป็นคนที่ ตัดสินใจได้ดี เป็นคนที่มีบุคคลนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็มีรูป เส้นการเงิน เป็นรูปตัว V นะคะ แสดงว่าเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ในธุรกิจการงาน เงินทองไหลมาเทมา มีมันนี่ไลน์นะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ และ ลักษณะของเส้น เสาก็ตรงขึ้นไปนะคะ ลักษณะนี้เป็นลายมือที่มีสัญลักษณ์ ได้รับเงินนะคะ ได้รับเงินเป็น ล้านนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินล้าน เพราะเป็นมีรูป สัญลักษณ์ Lucky M ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แสดงว่าบุคคลท่านนี้มีหลักทรัพย์เป็นของตัวเอง มี เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายในธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบดี นับว่าบุคคลท่านนี้เป็นบุคคลที่มั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่ามีเส้นการเงินเส้น เสา คือหน้าที่การงานเป็นรูป V Victory ก็แสดงว่าเป็นคนที่ได้รับเงินมาไม่ขาดสายนะคะ อาจารย์ขอแนะนำว่าให้นำแก้วไวน์ปากกว้าง วางใส่เหรียญ 2-3 เหรียญไปไว้ตั้งบนหิ้งบูชาพระก็จะได้ผลดีนะคะ ค่ะ มีเส้นเดินทางค่ะ เส้นเดินทางก็มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ทั้งสองข้างเลย เส้นเดินทางค่ะ อาจารย์นันก็ขอจบ คำบรรยายของบุคคลท่านนี้ เกี่ยวกับลายมือท่านนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ